ขอได้เปล่า
หินมันแห้งแล้วนะ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเนี่ย
ใครโยนหิน
กูจะตายแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เห็นหินอยู่คามือ
เฮ้ย อ้าวเหี้ยตายเลย ตะปูทำอะไรได้วะ
ไว้ทำของ
เอาเหี้ยโยน เอา กูก็เก็บของอยู่ดีๆกูก็ตาย ตอนนี้กูไม่มีของเลยเนี่ย ฆ่ากูทีฆ่ากูทีดิฆ่าดิฆ่ากู
แห้ง แห้ง
ฆ่ากูเออ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เป็นอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้น
ล่อฉลาม เอ้ยอันนั้น
กูอยู่นี่ไงกูอยู่บนเรือเนี่ย
อืม อู้มีแซลมอนแซลมอน ตายเลย
เหี้ย
ชาโมมีไม้ไหม
เออไม่มีเลยว่ะ
ชาโมเก็บกล่องนี้ได้ปะ
ตรงไหน
เนี่ยที่พื้น คืออะไรอะ
คือไม้ไง
ไอ้เต้กูจะตายเลย
อะไร
ใส่กล่องให้หน่อยได้ปะ
เดี๋ยวนี่ก็ได้เดี๋ยวคราฟเนี่ย
เออ ไม่
ไอ้เหี้ยเต้ กูโดนฉลามแดกตายสัส ลงมาแบกกูขึ้นไปหน่อย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเปิดประตูใส่ตัวเอง ไอ้เหี้ยเต้ ไอ้เหี้ยโดน ไอ้เหี้ย เหี้ย
มาแล้วเหรอเพื่อน เหลือเหมือนเดิม
ข้างบ้าน
เนาะ
ชนชั้นแรง
โอ้ยเหี้ยเหี้ยข้างล่างสามข้างล่างฉลามสามตัวข้างล่างใต้แพเราฉลามสามตัว
ใช่เหรอ เฮ้ยปลาโลมา มีฉลามตัวเดียว
เฮ้ยมึงชุบกูก่อนไหม
โอ้บาโลมา
ชุบคอยหน่อย ชุบคอยหน่อยแน่
เออ
ชุบคอยหน่อย
เจอโดนย่าง
พอแล้วไอ้เหี้ย